พบกับ New Mindset กันครับ หลังจากที่เราค้นพบแล้วว่าอะไรคือ New Normal เราก็ต้องมี New Mindset หรือชุดความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับ New Normal นั้น Mindset มี 2 กลุ่มหลักๆครับ Fixed Mindset และ GrowthMindset Fixed Mindset เป็นยังไงเหรอครับ เป็นชุดความคิดทัศนคติและความเชื่อ ที่เป็นดังผมตอนนี้ครับ คิดว่าทุกอย่าง ยึดติด ทุกอย่างเสถียร ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเป็นมาตามที่เกิด ดังนั้น คนที่มี fixed mindset ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเราเกิดมาผอมแห้งแรงน้อยนะ ใส่เสื้อสูทคลุมไว้เถอะ คิดว่าโอ้เราเกิดมา กรรมพันธุ์เราเนี่ยมันเป็นคนอ้วนนะ ดังนั้นยังไงมันก็ต้องมีพุงพลุยนะ ดังนั้นใส่เสื้อสูท ปิดมันไว้เถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว แต่คนที่มี GrowthMindset จะเป็นดังนี้ครับ จะคิดว่าไม่ว่าฉันจะมีกรรมพันธุ์ยังไงแล้วแต่ฉันสามารถที่จะมี six pack ได้ฉันสามารถที่จะมีกล้ามเนื้อได้ฉันสามารถที่จะแข็งแรงได้ฉันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ฉันสามารถที่จะเอาชนะความท้าทายได้ ดังนั้นนะฮะ NewNormal เกิดขึ้น เราต้องมี GrowthMindset แล้วครับ เราต้องมีชุดความคิดที่ยืดหยุ่นเราต้องมีชุดความคิดของการเติบโต นี่เราต้องมีชุดความคิดของการเปลี่ยนแปลงดังนั้นบทนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของ Fixed Mindset และ GrowthMindset กันต่างกันอย่างไร และเราจะนำเอา GrowthMindset นะมาใช้กับ NewNormal ได้อย่างไร จากการวิจัยครับ พอมาการวิจัยปั๊บขออนุญาตอ่านแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ข้อมูลนี้ผิดเพี้ยน การวิจัยแสดงให้เห็นว่า คนที่มี GrowthMindset มีชุดความคิดของการเติบโตเนี่ยนะครับจะมีความสามารถสูงกว่ามากกว่าในการที่จะ ฟันฝ่าไปผ่านสภาวะที่ ยากมากที่สุด การวิจัยพบว่าถ้าเรามี fixed mindset นะครับกับ ความสามารถนั่นแปลว่าความสามารถเรา ยึดมั่นความสามารถเราคงที่นะครับ คุณจะพบว่ามันจะยากนักในการที่จะนำพา ความคิด ไปสู่ความท้าทาย เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราพบหรือว่าเผชิญกับสิ่งที่ ไม่แน่นอน นะครับ สิ่งที่แบบว่าต้องการให้เราแบบฟันฝ่าไปและไม่แน่นอนเนี่ย ถ้าเรามี fixed mindset เกี่ยวกับ ability เกี่ยวกับความสามารถของเราเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ เอาชนะความท้าทายในสภาวะ NewNormal ซึ่งเป็นสภาวะที่ยังไม่มีอะไรแน่นอน แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเราสามารถที่จะรับรู้เอาหรือว่าพัฒนาตัวเราให้มี GrowthMindset หรือชุดความคิดที่นำไปสู่การเติบโตเนี่ยนะครับ เราจะ ท้าทายและมุ่งไปสู่เป้าหมาย แล้วก็มีความยื้อแม้ว่าเราจะผิดพลาดหรือเราจะบกพร่อง หรือเราจะล้มเหลวไปบ้าง สรุปก็คือ Fixed Mindset ทำให้เราเดี้ยงในสภาวะ NewNormal GrowthMindset ทำให้เราไปต่อได้ ในยุค NewNormal ไอ้อย่างนี้ง่ายกว่าไหมครับ คนที่มี Fixed Mindset เนี่ยนะครับ เขาจะมีความเชื่อว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาจะมีความเชื่อว่าคุณสมบัติพื้นฐาน นะครับ เช่น ความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา เช่น พรสวรรค์ที่ติดตัวมา เช่น ความสามารถที่มีอยู่ เป็นสิ่งที่ fixed เป็นสิ่งที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง คุณสมบัติมีพรสวรรค์มีความฉลาดอยู่เท่านี้ มันก็เท่านี้ แต่คนที่มี GrowthMindset นะครับ จะเชื่อ จะสังเกตว่านี่คือความเชื่อนะ ซึ่ง เห็นด้วยไหมครับว่าถ้าเราเชื่อยังไงแล้ว ในที่สุดแล้วความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าเราเชื่อถ้าเรามี GrowthMindset นะครับ เราจะเชื่อว่า พรสวรรค์ของเรา ทักษะของเรา ความสามารถของเรา รวมทั้งบุคลิกภาพของเราด้วย สามารถที่จะพัฒนาได้ครับ พัฒนาผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก พัฒนาด้วยการมีกลยุทธ์ที่ดีนะครับ พัฒนาด้วยการเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ และพัฒนาจากการที่เราได้รับข้อมูลจากคนอื่น NewNormal มา เราต้องมี New Mindset เราต้องมี GrowthMindset นะครับ เพื่อที่เราจะได้ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็แปรผันไปกับความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเรายึดติด ถ้าเราตายตัว เสร็จครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ Fixed Mindset กับ GrowthMindset นะฮะใน 5 มิติด้วยกัน มิติแรกคือเรื่องของทักษะครับ คนที่มี Fixed Mindset จะบอกว่า ทักษะคือทักษะเนี่ยนะครับ มันมาแต่เกิดแล้ว แล้วมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะพระเจ้าให้มาเท่านั้นพูดง่ายๆนะครับ แต่คนที่มี GrowthMindset จะบอกว่าทักษะเนี่ยนะ มันมาจากการทำงานหนัก และมันสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาได้ตลอดเวลา ในด้านของ challenge แล้วครับ เมื่อเจอความท้าทาย คนที่มี Fixed Mindset จะคิดไงรู้ไหมฮะ จะบอกว่า เอ้ย ความท้าทายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะ เพราะว่าพอเราเข้าไปสู่ความท้าทายเนี่ย มันจะเปิดเผยให้เห็นธาตุแท้ที่เป็นจุดอ่อนของเรา นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็มักจะ เลิก ง่ายๆ เจอความท้าทายปั๊บ เฮ้ย เลิกดีกว่าเว้ย เฮ้ย อย่าเข้าไปเว้ย นะ เฮ้ย เข้าไปแล้วเดี๋ยว คนเห็นจุดอ่อนจุดบอดของเราเว้ย แต่คนที่มี GrowthMindset คิดไงรู้ไหมครับ นี่ เจอความท้าทาย <laughs> เป็นสิ่งที่ต้องวิ่งเข้าหาครับนะฮะ เป็นโอกาสในการที่จะเติบโตครับ ดังนั้นเขาก็จะมีความอดทน มีความยื้อในการที่จะเข้าไปในความท้าทายนั้น ความพยายามนะครับ พวก Fixed Mindset คิดไงครับ คิดว่าโอ้ย ความพยายามเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นหรอกนะครับ และความพยายามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องมีมันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบดีไม่พอที่เราห่วยแตกที่เราบกพร่องเนี่ย เราถึงต้องพยายาม แต่คือมองว่าความพยายามเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้เราจากลบลบขึ้นมาเป็นศูนย์ นะฮะขึ้นมาเป็นกลาง จากติดลบขึ้นมาเป็นกลางๆ แต่คนที่มี GrowthMindset จะมองอย่างนี้ครับ เฮ้ย ความพยายามเป็นสิ่งจำเป็นครับ และเป็นหนทางนำไปสู่ความเป็นเลิศ ดังนั้นคนที่มี GrowthMindset จะมองว่าความพยายามนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อัปเกรดตัวเราจากศูนย์จากกลางๆขึ้นไปสู่บวกๆขึ้นไปสู่ความเป็นเลิศ feedback ล่ะครับ คนที่เป็น Fixed Mindset นะ พอเจอคนนู้นเขาบอกอย่างนี้มา เขาพูดอย่างนี้มา เขาพูดอย่างโน้นมา มองสิ่งนี้เป็นยังไงรู้ไหมมองเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยต้องปกป้องตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยผมไม่เป็นอย่างนั้นหรอก แล้วบางทีก็โกรธเขาด้วยซ้ำไป แต่คนที่มี GrowthMindset จะมองว่าโอ้ย feedback คนนู้นว่าอย่างนี้ คนนี้ว่าอย่างนั้น คนนู้นว่าอย่างนู้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะ เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้นะ แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นสิ่งที่บอกเราว่าเราควรจะต้องปรับปรุงเรื่องอะไรนะ นี่คือมุมมองของคนที่เป็น GrowthMindset นะครับ และ เมื่อ setback ล่ะ เมื่อล้มเหลว เมื่อผิดพลาด เมื่อสะดุดขาตัวเองล้มล่ะ คนที่เป็น Fixed Mindset จะโทษคนอื่น แต่คนที่เป็น GrowthMindset จะบอกว่าไง เฮ้ย อันนี้เนี่ยนะ มันเป็นเรียกว่า wake up call ครับนะฮะ มันเป็นนาฬิกาปลุกที่บอกว่าเฮ้ย เราจะต้องทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้านะ มันเป็นการพัฒนา อันทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยดีครับ เรามา มี GrowthMindset กันดีไหม มาถึงตรงนี้หลายคนเอาสงสัย ผมเองก็เริ่มสงสัยเหมือนกันเฮ้ยแล้วเราเนี่ยมันเป็น Fixed Mindset ไม่ดีนะ หรือ GrowthMindset ดีหรือ เราก็มีทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ในตัวเรา แล้วทั้งสองอย่างเนี่ย หรือบางทีเราก็บางวันเราก็เป็นฝั่ง Fixed Mindset บางวันเราก็เป็นฝั่ง GrowthMindset นั้นมองเป็นสเปกตรัมครับ ตัวนี้เป็นศูนย์นะ ไม่ growth ไม่ fix นะฮะ ตัวนี้เป็น Fixed Mindset ตัวนี้เป็นติดลบนะติดลบติดลบติดลบ ตัวนี้เป็น GrowthMindset เราเองก็อาจจะอยู่ตรงใดตรงหนึ่งในสเปกตรัมนี้นะครับ แล้วบางวันเราก็ค่อนมาทางนี้ บางวันเราก็ค่อนมาทางนี้ บางวันเราก็อยู่ตรงกลาง นั่นแสดงว่ามันวิ่งไปวิ่งมาได้สิ ถ้ามันวิ่งไปวิ่งมาได้ เราก็สามารถดันมัน นะฮะ ดันมันให้มันมาทาง GrowthMindset ได้ อะสิ ใช่ไหมฮะ ถ้าเรารู้ว่า เราควรจะต้องทำอย่างไร แล้วถ้าเราดันตัวเองให้เรามาเป็น GrowthMindset ได้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะ มีชีวิตและประสบความสำเร็จในช่วง NewNormal ได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเราปล่อยให้ตัวเราดำดิ่งเป็นทาง Fixed Mindset มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะ ลำบาก และล้มเหลว ใน NewNormal มากขึ้นเท่านั้น เอาละมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับทีนี้จะชี้เห็นว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้า Fixed Mindset คิดไง ถ้า GrowthMindset อาจจะคิดยังไง นะครับ เอาในช่วงโควิดเลยครับ เช่น โรงเรียนปิด ดังนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนจากบ้าน ห้องสมุดปิดนะ ดังนั้น เราก็ต้องอ่านหนังสือจากที่บ้าน คนที่เป็น Fixed Mindset บอกโอ้ ฉันไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ ถ้าฉันไม่ไปโรงเรียน ผู้ใหญ่หน่อยก็บอกว่าอ้าว ฉันไม่สามารถจะเรียนรู้อะไรได้ ถ้าฉันไม่ไปห้องสมุด เพราะห้องสมุดปิด บรรณารักษ์ก็อาจจะบอกว่าฉันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาความเป็นบรรณารักษ์ของฉันได้ ถ้าห้องสมุดปิด แต่คนที่เป็น GrowthMindset จะบอกว่าไงรู้ไหมครับ ฉันสามารถที่จะเรียนรู้ต่อเนื่องต่อไปได้นะ ถ้าฉัน สามารถที่จะจูงใจตัวฉัน แล้วก็ทุ่มเทความพยายามในการที่จะเรียนรู้ จะดู YouTube จะ ซื้อหนังสือแล้วมันไม่มีหนังสือจะเปลี่ยนเป็นฟัง Audio Book นะครับ รวมทั้งบรรณารักษ์เองก็เช่นเดียวกันครับนะแม้ว่าห้องสมุดจะปิด แต่ฉันก็สามารถที่จะพัฒนาแนวทางในการที่ฉันจะเป็นบรรณารักษ์ที่ดีขึ้นได้ ฉันอาจจะเปิดดู YouTube นู่นนี่นั่น แล้วดูซิว่าบรรณารักษ์ที่อื่นเขาเป็นยังไงกันวะเขาทำอะไรกันใหม่ๆบ้าง ได้หมดนะครับ ต่อมาปัญหาคือ อุ้ยเราทุกคนเนี่ยต้องรักษาระยะห่างทางสังคม คนที่เป็น Fixed Mindset จะบอกว่า ถ้างั้นฉันก็อยู่บ้าน แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วกัน คนเป็น GrowthMindset จะบอกว่า ถึงฉันอยู่บ้านแต่ฉันก็หาทางที่จะทำอย่างอื่นได้ พัฒนาตัวเองได้ บางคนบอกว่าฉันคงไม่สามารถทำอะไรทำกิจกรรมอะไรทำกิจกรรมเป็นกลุ่มได้แล้วล่ะ Fixed Mindset บอกอ๋อ ฉันไม่สามารถเห็นเพื่อนของฉัน นะและไม่สามารถที่จะทำอะไรหนุกๆได้แล้วล่ะ คนมี GrowthMindset บอกเฮ้ยเราสามารถที่จะเชื่อมโยงกันอยู่ได้นะแม้ถ้าเราตั้งใจที่จะ connect กันตั้งใจที่จะถึงกันนะครับ ปัญหาสุดท้ายครับ มีปัญหามากมายเหลือเกินที่เกิดมาจากโควิด -19 นะ คนที่เป็น Fixed Mindset บอกช่วยไม่ได้ นะปัญหานั้นมันใหญ่เกินไปสำหรับฉัน เป็นปัญหาระดับชาติเป็นปัญหาระดับโลก แต่คนที่เป็น GrowthMindset จะบอกว่าอ้าวฉันอาจจะสามารถคิดหาทางออกได้นะในปัญหาเนี้ยปัญหาที่ฉันกำลังเผชิญอยู่เนี่ยนะปัญหานี้ฉันสามารถที่จะคิดได้ฉันสามารถที่จะแก้ไขได้ในสเกลเล็กๆของฉันไม่รอให้รัฐบาลต้องทำอะไรไม่รอให้ โลกต้องทำอะไรฉันทำของฉันได้ แล้วเราจะมี GrowthMindset ในช่วง NewNormal ได้อย่างไรล่ะในช่วงโควิดนี้ได้อย่างไรล่ะเอาละครับโควิดยังอยู่มันคือความท้าทาย ขอให้ประคองกาย ประคองใจ ให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน ด้วยความกล้าหาญ เราจะเติบโตไปกับประสบการณ์นี้ ซึ่งไม่ง่าย แต่เราก็ไม่มีทางเลือกอื่น การเปลี่ยนแปลงการเติบโตเห็นโอกาส ดังนั้นมองโควิดและแนวโน้มว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมชาติเราก็เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีสิ่งใดคงทนทุกสิ่งทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราก็ เรียกว่าไม่ต้องทำใจนะแต่เข้าใจมันแล้วก็ยอมรับมันได้นะครับแล้วก็ไม่ปฏิเสธมันด้วย แล้วมองการเปลี่ยนแปลงเป็นการเติบโตไม่ใช่การถดถอย แล้วมองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสไม่ใช่วิกฤต มองการเปลี่ยนแปลงเป็นการเรียนรู้ แล้วก็ฟันฝ่าวิกฤตผ่านพ้นไปได้ อนาคตอาจจะคาดเดาไม่ได้ครับ NewNormal อาจจะยังไม่แน่นอนครับซึ่งความไม่แน่นอนเนี้ยมันก็ทำให้เราอาจเกิดความผิดพลาดได้ ซึ่งเมื่อผิดพลาดกันแล้ว อาจจะมีความรู้สึกเชิงลบเกิดขึ้นในตัวเราว่าแหมเราไม่น่าผิดพลาดเลยนะแต่เราก็ยอมรับมันได้มองใหม่ว่า ความผิดพลาดคือโอกาสในการทำให้แตกต่างจากเดิมในครั้งหน้า ดังนั้นถ้าเจอปัญหาแบบเดิมอีกนะครับเราจะรู้ได้เลยว่าอ๋อ เราจะไม่ทำซ้ำกับที่เพิ่งผิดพลาดมานะ ดังนั้นการบรรลุเป้าหมายไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับที่สำคัญกว่าคือการเรียนรู้ระหว่างทาง ที่จะไปบรรลุเป้าหมาย และนี่คือ New Mindset แล้วนี่คือ GrowthMindset ที่นำมาฝากกันครับนำมาฝากเพื่อที่เราจะได้มีสติรับรู้ว่าโอเคช่วงนี้เรา Fixed Mindset อยู่นะดันมาให้เป็น GrowthMindset นะเพียงแค่ปรับความคิดความเชื่อทัศนคติมุมมองตามที่เราได้คุยไป ทำอย่างนี้บ่อยๆ เราจะผลักดันตัวเองของเราเข้ามาทาง GrowthMindset มากขึ้น และ GrowthMindset นี่นะครับ คืออาวุธสำคัญ อาวุธข้างในกายเรา อาวุธทางความคิด ในการที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ฟันฝ่าวิกฤต สู่ NewNormal ได้ ไม่ว่าเราจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่ครับ